ราคิดได้เองเนี่ยและเรารู้จักตัวของเราเองว่าเราตื่นเช้ามาวันเนี้ยคิดกระบุญพูกระบุญการกระทํากระบุญเราขนไว้แหละคิดกระบาบพูดกระบาบการกระทำกระบาปเห็นไหมัมนมีได้มีเสียนะพวกพวกเห็นไหมอันนี้สําคัญเราต้องแยกให้ได้ สำรวจตัวเองเลยทุกเช้าตื่นขึ้นมา,<ช>าเราคิดเรื่องบุญหรือยังหรือว่าคิดบาปอยู่ที่เราทําบุญเนี่ยเรานึกของเราแหละมันจะขึ้นมาว้ยเว้ยเ้เป็นภาพเลยถ้ายังมีปนเอาบ้างสมมุติว่ามีบุญสักแปดมีบาปมาสักสองวันลุกขึ้นก็อเอาใหม่เอาใหม่ให้ได้บาปให้ได้บุญเยอะขึ้นกว่าเดิมบาปให้น้อยลงไปอีกอแก้แก้ตัวมันแก้คือไม่แก้แก้ตัวแล้วแก้ไขแล้วก็แก้ไขทุกวันเดี๋ยวนี้นะี่คิดเป็นชั่วโมง เออช่วโมงนี้เข้าหาเปล่าเอาไงไอ้แก่ที่ยังเลยอ๋อค่อยๆทำมาเรื่อยๆค่อยๆ<ล>ยอยทำบางทีล่มอยงช่างเมื่ออะไรมากระทบเนี่ยนะฮะก็แหมเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันเนี่ยมันได้แตา่หาันไปหันมาใช่ไหมฮะอะไรมากระทบก็ล่มไปแล้วฉิบครั้งนี้ล่มไปเก้าครั้งแต่ไน,นที่คว้าไว้ได้ครั้งหนึ่ง ไม่โกรธเงียบเลยไม่โกรธแล้วทําใจคิดไปคิดมาไอคนผิดนะจี้แล้วใครใจสบายนะจี้แต่เราก็ได้มาแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วอไอ้าะค้ังลมยังสู้เลยดังนั้นใครที่อาจจะมีอะไรขึ้นมากรนใจอะไรใจนี่ตอนนี้เคลียร์ไปครั้งหนึ่งที่เราทําได้ก็ถือว่าดีขึ้นมามาเคีขึ้นมาแล้วแลต่เดี๋ยวมันก็จะขยืดไปอ้าเป็นสองครั้งอ,อพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอ เพาใครว่าอะไรนะจี้แยกเป็นเสียงปั๊บเลยแยกเป็นเสียงอยังไงครับยังยกตัวอย่างเอาอคุณหน้ามามองกาะ <laughs> ่ะยังเมื่อ,อคุณว่านะจี้นะว่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง,ยงมาเลยความคิดก็ของคุณอ่ะอันนี้ช่วยกังคิดนะความคิดก็ของคุณเสียงก็ของคุณปากก็ของคุณทําไมนะจี้จะต้องไปแบ่งมาแบกคุณตอนนี้อารมณ์ไม่ดีคุณดูนะจี้ลบหมดเลย เออที่เห็นเข้าท่าเงี้ยเงียเอาใหญ่สายเปี้ยงเปี้ยงแล้วที่ยืนเฉยเๆแล้วแยกคุณนะฮะคิดเนี่ยคุณพูดจี่ที่ว่าที่ไม่เข้าท่าเลยเป็นความคิดของคุณอ่ะตอนนี้คุณมูดีใช่ไหมมูดีครับแล้วพูดภาษาเนี่ยใช่ไหมครับอารมณ์ไม่ดีครับ คุณอารมณ์ดีเอ,อ่อณจี้เข้าท่านี่ใช่ mm hmm. ไหมตอนนี้คุณอารมณ์ดีในคนคนเดียวกันเนี่ยใช่ mm hmm. ไหมดีนะมันคุณคิดได้แล้วคุณหาดีไม่ให้จี้แล้วจ mm hmm. ี้เขายังรู้ว่าเขายังไม่ดียังอยู่ในระหว่างแก้ไขแต่ไม่แก้ตัววันหนึ่งเนี่ยมีตั้งหลายชั่วโมงณจี้เข้าท่าทั้งคิดทั้งพูดทั้งการจะตามแทบชั่วโมง mm hmm. ก็เอาละอ วันหลังแครอังอีกชั่วโมงแหมที่คิดอย่างนี้แล้วที่แยกเลยเพราะนั้นใครว่าที่เหนื่อยเปล่าใช่ไหมคุณเห็นด้วยไหมเห็นด้วยเป็นอย่างนี้ครับแล้วแต่เดี๋ยวพอเขาหายอารมณ์เสียและเขาก็ดีเองนั่นแอืมใครเห็นด้วยปลดมือดังๆหน่อยสิครับเห็นด้วยไหมและในเมื่อเราคิดได้อย like ่างนี Hi. ้นะใครสบายใจ อ่าเราเนะเห็นด้วยไหมอันนี้เราปรึกษากันนะเนี่ยอ,คอ่คุณคิดอ่ะคุณคิดอ่ะถูกต้องครับอ่าเอาชอชื่อเห็นดีไม่ดีคุณคิดจะ <mm หัวช่างเข้าทานนี้แน่นอนนั่นหะครับแยกเป็นเสียงเป็นความคิดก็ของเขาเสียงของเขาปากเขาข้าหมดทําไมต้องไปแบ่งมาแบกเอออยู่ดีไม่พอดีแบกหนักตาย ก็เรามาโ ho ว,ว่าเราแบกใครใครคนเสียหายที่คนนั้นก็ระบายอารมณ์เขาเราก็มาแบกไว้มาแบกไว้โอ้ทั้งหน้าตาคําพูดการกระทำเราก็พลอยเสียตามเขาไปด้วเสีอืม<ๆ>ไปมาโหใส่เขาอีกอืมใครผิดเนะนี่ยจี้กลายเป็นเราไปเลยเราจากเดินที่เป็นของเขาทั้งหมด เราพอไปรับกลับมากายอยู่ที่เราม,า,แบบมาแบ,บแกแบ่งเอามาแบกแม่กลัวเขาจะหนักไงมาพวกมมาแใครแอะยจีนางโง่งเนี่ยโง่ไอ้พวกเนี้ยนี่ชัดเจนเลยในเรื่องนี้มาเครียดไหม,มนะนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับว่าเริ่มต้นจากการที่มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะนะครับเข้าถึงกายภายในแล้วก็ใช้เวลาจากการเรียนรู้จากธรรมะภายในนะครับ เอามาสอนตัวเองไปพบว่าสิ่งที่เรียกว่าเอาธรรมะเนี่ยครับมาใช้กับตัวเราเองแยกตัวเราเองก่อนตอนแรกเลยดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ค่อยเสร็จแล้วนะครับอะไรที่มีของคนอื่นดีๆก็เอาปรับให้กับตัวเองด้วยนี่คือนาจชีของเรานะครับจนกระทั่งได้มีโอกาสไปนั่งสมาธิกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเต็มที่ที่ดอยสุเทพเลยนานไหมครับจากการที่ได้เข้าถึงทมภายในใช่ครับหลังจากได้เข้าถึงรู้จักสิธปายกายแล้วนานไหมครับต่อหลวงพ่อจะแบบให้มีโอกาสไป ปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อเพราะในที่ได้สิบแปดกายหลวงพ่อก็สอนทุกอาทิตย์ทุกคนพอห้าโมงเมื่อสมัยก่อนจะมีละครังที่หน้าบ้านคุณยายใช่ครับไก<ล>กระดูสิกครับเพราะละครังงเง่งเงงคนออกหมดเลยทั้งวัดเนี่ยคนที่มาวัดเนี่ยนะฮะไม่ใช่อยู่วัดถ้าอยู่วัดก็กอยู่วัดครับถ้าคนมาวัดนี่ออกหมดเหลือนะจี้ เรียกอะไรอะตัวสอนธรรมะอมืตัวต่อต,ตัวเลยใช่แต่ว่ามีวาสกอยู่ตรงนั้นด้วยแต่หมายถึงคนมาเรียนธรรมะนี่มีเนจีแค่คนเดียวตอนนั้น่ะมีเนจีคนเดียวเป็นผู้หญิงแก่แาไม่นแงะเนี่ยอืแล้วก็ลวงพ่อก,ก็มีเด็กๆผู้ชายอุอบาสกอยู่ใกล้ๆโอุปถาอ่าเน่ยครับอยู่ส้องคนมากสามคนมากพวกอมตีก็ใช้ไอ้เด็กๆไอ้หยิบไอ้นี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็อยู่แถวๆนั่นกนะันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับแล้วก็ทุก ทุกอาทิตย์เลยนาจีก็มาวัดทุกอาทิตย์ที่ที่หลวงพ่อสอนเนี่ยนะฮะจะต่อขึ้นไปเรื่อยเหมือนกับต่ออะไรครับต่อต่อธรรมะคือหลวงพ่อจะให้การบ้านครับในอาทิตย์นียอ่านาจีออกการบ้านอันนี้ไปทํานะยกตัวอย่างสักตัวอย่างเดียวอย่างเช่นว่าการบ้านการบ้านนีการบ้านละเอียดออืมอมอมไม่ใช่ว่านานจีนั่งสมาธิแล้วเนี่ยค้นในละเอียดเนี่ย หลวงพ่อให้กันบ้านอันเนี้ยเป็นหัวขอ้อครับอย่างเงี้ยเหมือนอย่างทําบุญที่ถูกเนื้อนาบุญเนี่ยแล้วที่เก่งมากทําไม่ได้สามอาทิตย์ไอ้ <c oughs> อื่นทําได้พอพอพอต่อกลับมาส่งกันบ้านถูกถูกเขาทั้งกระต่อให้อีกแต่ทําบุญที่ถูกเนื้อนาบุญคุณเชื่อไหมสามอาทิตย์ไม่ เย่างแก้วเนี้ยนัทช่อตอบถากไปนี้ถากไปนี้หลวพ่อใช้ไม่ได้ไปทําใหม่ให้ไปคนว่าทําบุญถูกเนื้อหน้าบุญ <c oughs> เป็นยังไง <c oughs> ใช่ด้านนัที่ไปคนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับอยากรู้ <c oughs> อยากรู้ไหมครับใช่ <c oughs> <c oughs> คือหลวงพ่อก,ก็จะเทียบให้ฟังว่าให้นัทชีเนี่ยใช้สติกับปัญญาเนี่ยดูเอายกตัวอย่างว่า อย่างเรามีร้อยหนึ่งเนี่ยเราสิบบาทก็ได้เราให้ขอทานขอทานไม่มีศีลได้บุญนิดเดียวแลวสิบบาทนั่นเราเอาไปให้แม่ชีแม่ชีมีศีลแปดได้มากกว่าขอทานได้นเนรศีลสิบอ่าก็เห็นไหมฮะก็ได้มากกว่าแม่ชีแล้วก็พระสองร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยหลวงพ่อเทียบอันนี้หลวงพ่อสอนเทียห้มาจี้ฟังแล้วทาบุญที่หลวงพ่อแลนะจี้เห็นแล้วเนะพราะว่าจี้คนนี้เรียนได้การเห็นไม่ได้เรียนที่เชดีไม่ไม่ได้เรียนอ่านหนังสือแล้วก็จําอาบัติปฏิบัต,บติไม่ใช่หนังสือนี่หลวงพ่อห้ามทุกชนิดไม่มีสิทธิ์อ่านตอนนั้นห้าม,มาหนังสือเข้าวัดเนี่ยหมดสิทธิ์อ่านหนังสือยังก็อ,อ่านเก่งนี่จี้ ใช่ไหมฮะไม่ให้อ่านหมดเลยทั้งของหนังสือในวัดด้วยหนังสือนอกวัดด้วยวิทยุห้ามฟังทีวีเปิดไม่ได้หมดเลยทุกอย่างแต่ตอนนั้นต้องการที่จะรู้ว่ามาจากสิ่งนี้อย่างเดียวแหละอย่างเดียวอย่นางเดียวเลยหลวงพ่อห้ามหมดแล้วนจี้ไปนค้นละเอียดค้นยังไงตอนนั้นไปเห็นอะไรยังไงแล้วทีนี้นจี่เห็นน่ว่าหลวงพ่อเนี่ยใส่สว่างเนี่ยไม่รู้จะเทียบยังไง เมือนอย่างท้องฟ้าเนี่ยนะฮะอะไรมีพระอาทิตย์เต็มท้องฟ้าแล้วมันแล้วมันก็ซ้อนน่ะหมายความว่าพระอาทิตย์อีกฟ้าหนึ่งอีกฟ้าหนึ่งอีกฟ้าหนึ่งอ่ะซ้อนซ้อนน่ะความใสความสว่างอ่ะเลกออกครับองค์พระน้ำเลกตามครับเลกออกมามเนี่ยเนี่ยเขาเลือกอกไหมครับออกไหมครับอ่าอันนี้คือหลวงพ่อเห็นเลยเหรอเออเห็นที่เรียนได้การเห็น แตงพ่อให้ดูนะถ้าหลวงพ่อไม่เปิดก็จะเห็นได้ไงตอนที่เห็นนี่เห็นเป็นยังไงบ้างให้เห็นแบบนี่ยสายสว่างตอนตอนที่ไปดูคนขอทานนั้นขนาดไหนไม่มีสว่างเลยในท้องมีแต่มืดมืดพอไปดูแม่ชีนี่หน่อยเหมือนหิ่งห้อยพอไปดูเนนอีกนิดหนึง่งพอไปดูพระทั่วไปอ,อ,อีกอีกบานหน่อยหนึ่ง แต่พอไปดูหลวงพ่อนี่ฟุดขึ้มนมาเลยนะยโอ้ยฟุบเลยโอ้โหนี่คือเรียนจากการเข้าไปเห็นข้านในเถึงได้รู้รว่าอะไรคือเนื้อนาบุญที่สุดถูกต้องเอ๋จีเรียนอย่างนี้เรียนจากละเอียดน่ะเรียนจากการเห็นเลยอ่ะล้วทีนึงมีความมั่นใจว่าพวกหนูเนี่ยมีบุญขนาดไหนที่มาถึงวัดแล้วอย่าหลุดไปไหนนะว่าพวกอ่าจริงจริง นจีอ่อนวอน่อรองและขนาดนนจีนะเขาพูดจดใจเลยถ้านนจีทำผิดอะไรนะหลวงพ่อไล่ตีให้ทำโทษให้มันแตกไปทั้งตัวแล้วไล่อีกเขาออกหน้าวัดเดี๋ยวเข้าหลังวัดไม่ไปคือไม่ยอมไปไหนเด็ดขาดไม่ไปยี่สี่ปีแล้วคุณก็รู้ในวัดนะ่ะกระทบกระทั่งทั้งนั้นเนี่ ไม่ไม่ใช่เรานะเ,นเนี่ยไอ้ดำเล่นอ่ะเนี่ยมันมันก็หาเรื่องมายัดเยียดยให้ในหมู่คณะเราแ,แตกกันอกระทบกกระแทงเอ็นอนนี้เอ็นนีน่ลอยฟังให้ดีนะคำนี้อย่าฟังลอยลอยนะฮะพี่บอกอแม้นขนาดโดนไล่ออกจากหน้าวัดไปนี่นะครับยังต้องดังนั้นนะฮะผู้ที่แอบออกหลังวัดอย่าลืมเข้าหน้าวัดด้วยนะฮะอ่าใช่ไม่รู้อเข้าทางไหนเข้าได้เราเข้าอ่ะ นี่คือว่าอย่าให้หลุดออกไปเด็ดขาดเลย